เหมือนว่าเราจะเห็นปลานะเมื่อกี้ เราก็มีความหวาดระแวงที่เมื่อวานนี้เจองูไปตัวหนึ่ง ดูดิ มันก็จับโดนปลาช่อนเหมือนปลาช่อนเลยเมื่อกี้เนี่ย เราก็กลัว กลัวมันจะเป็นงู ไปไหนละ เมื่อกี้ เจออยู่เมื่อกี้ ไปไหนละ มีความหวาดระแวง โอ้ย จริงอะปลาอะไรนะ ตกใจหมดเลยอะ ปลาอะไรคะทุกคน เนี่ย อ๋อ ปลาดุก โอ้ย เกือบไปแล้ว ปลาดุก นี่ปลาดุก เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย เห็นปะ เป็นปลาดุกเมื่อวานนี้ได้ปลาช่อน วันนี้ปลาดุกอะ เอามาได้ไงเนี่ยปลาดุก โอ้ย ยากเหมือนกันเนี่ย ยากเหมือนกันนะ อ้าย จะจับ ไอ้ กลัวที่สุดเลย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยปลาดุก โชคดีนะที่เราไม่ฆ่าปลา เดี๋ยวไปปล่อย ดีนะเจอ ไม่เจอเนี่ย สงสัยหาชีวิตใหม่แล้วปลาตัวเนี้ย เมื่อวานก็ได้ปลาช่อน ชอบปลาช่อน 2 ตัว เดี๋ยวต้องจับด้วยความระมัดระวังนะคะทุกคน ไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นโอ้โห อันตราย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปปล่อยสระกัน โชคดีนี่ที่สระน้ำกับตรงที่น้ำแห้งมันใกล้กันมาก เพราะมันติดกันเลยอะ ใจจริงก็ไม่อยากปล่อยปลาพวกปลาช่อน ใจจริงก็ไม่อยากปล่อยปลาช่อนกับปลาดุกลงที่สระนี้หรอก เพราะว่าอยาก ในสระนี้อยากเลี้ยงเฉพาะปลา อยากให้ในสระนี้มีเฉพาะปลาซิว แล้วก็ปลากระดี แล้วก็กุ้ง ให้ได้แค่เนี้ย แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้นะ ถ้าปลามันจะมาลงอ่ะ เนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้มันก็ต้องเอาไปปล่อยตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้จะเอามันไปไว้ไหนอ่ะ ถ้าเราไม่เอามันไปปล่อยมันก็จะตาย เพราะเป็นคนที่ไม่กินปลาดุกอยู่แล้วไงก็เลย เดี๋ยวต้องดูว่ามันมีปลาอีกหรือเปล่า นี่แหละที่มารอบนี้ที่มาวันนี้อีกวันหนึ่งว่าพ่อเห็ดเนี่ย เรากลัวว่ามันจะ หลุดลอดสายตาเรา มันจะตาย เหมือนปีก่อนเนี่ยปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วเผลอแป๊บเดียวนะอยู่ในป่าข้าวนะ เราได้ยินใช่ไหมน้ำมันใกล้แห้งแล้วเราก็ชะล่าใจนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะแห้งเร็วขนาดนั้นน่ะ พอมาดูอีกทีหนึ่งปลาตายหมดเลยโอ้น่าสงสารมาก มีทั้งปลาช่อน ปลาหมอโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ปีนี้เราเลยเริ่มใหม่ ถ้าน้ำใกล้ๆแห้งก็ต้องรีบ มาดูละไม่งั้นปลาตายหมด พูดถึงชีวิตใครมันก็รักเหมือนกันนะเนาะปลาเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกัน แมง ดูดิบือ เอาไปปล่อยให้หมด เดี๋ยวเราจะดูว่าจะมีปลาอีกหรือเปล่า เมื่อวานนี้ที่รู้ว่ามันปลาช่อนเพราะมันดิ้นนั่นแหละถ้าไม่ดิ้นเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่กล้าล้วง ไม่กล้าแบบ กลัวงูนะพูดถึงในน้ำเรามองไม่เห็นว่างูมันอยู่หรือเปล่าเงี้ย แต่เผอิญมันดิ้นถึงได้รู้ว่ามันมีปลาตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวต้องทำเวลามากเลยนะนี่จะสายมากแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับ เดี๋ยวต้องไปทำงานอีก ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใกล้เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องล้วงดูว่ามันมีปลาตัวใหญ่หรือเปล่าไม่งั้น หลุดลอดสายตาเราไปอีก มาอีกทีนึง เป็นปลาแห้งมาแล้ว เนี่ย นี่ก็ค่อยตักแบบนี้นะไม่ใช่อะไรนะ เนี่ยต้องค่อยๆตักแบบเนี้ย คิดดูแล้วจะต้องใช้เวลาแค่ไหนเมื่อวานนี้ ก็ตักแบบนี้เลยนะ แต่เมื่อวานนี้มันเยอะกว่านี้เยอะมากเมื่อวานนี้เยอะแบบโอ้ ตักครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้ ได้เป็นคอกเลยหัวนี่แบบ โอ้ปลาเยอะมากเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ นี่วันนี้มันแค่เก็บตกอ่ะ เมื่อวานนี้มันเยอะมากจริงแต่ว่ามันก็มีงูอ่ะมันเสี่ยงกันนะ เดี๋ยวตอนเย็นต้องมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเดินดูเผื่อว่ามันอยู่ใน เผื่อว่ามันน้ำมันจะแห้งอีก เพราะว่าปลาเวลาที่ฝนมันตกมานั้นฝนมันตกมาเยอะอย่างนี้ใช่ปะ มันก็จะมีน้ำขังน้ำขังเสร็จแล้วปลามันก็จะมาอยู่ พอน้ำแห้งทีมันก็ตายหมดโหน่าสงสารนะเวลามาเจอปลา นอนตายแอ้งแมงอย่างเงี้ยโอ้โห เดี๋ยวที่บ้านที่เลี้ยงไว้ที่บ่อแล้วก็จะเอามาลงสระเหมือนกัน ปลาเราก็เอามาลงสระให้หมด เพราะว่า เอาไว้ที่บ่อ เอาไว้ที่บ่อก็ กลัวมันจะตายไง ให้มันอยู่หลังธรรมชาติดีกว่า ให้มันขยายพันธุ์ไป ตอนที่น้ำตรงนี้มันเยอะๆตอนที่น้ำมันเต็มนะ น้ำเต็มแล้วได้ยินเสียง ปลาดิ้น น่าจะตัวใหญ่อยู่นะแต่ทำไม พอน้ำแห้งแล้วมันถึงได้ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่รู้มันออกไปช่วงไหนละ เราไม่ได้หวังให้ปลา เราไม่ได้หวังให้ปลาที่ ปลาดุกที่ปล่อยไว้อะ ไม่ได้หวังว่ามันจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอก ก็แล้วแต่เขาเนาะ เพราะยังไงเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วอะเราไม่กินมันอยู่แล้วไง จะอยู่แล้วไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากันอะ แต่ที่ปลาที่กินนะ แต่ถ้าปลาที่เรากินจริงๆเราจะกินพวกปลากระดี ปลาซิวประมาณเนี้ย แล้วก็ปลานิล แต่ถ้าให้ฆ่าก็ไม่ฆ่านะ ต้องให้มันเสียชีวิตไปก่อน ถ้าจะใช้เราไปฆ่าปลา เราไม่กินดีกว่า กินผักเอาก็ได้ เมื่อวานนี้เห็นงูตรงนี้แหละค่ะเมื่อวานนี้เห็นงูตรงเนี้ย ถึงได้กลัวถึงได้ระแวงเนี่ยวันนี้ดีแล้วมันไปไหนไม่รู้ว่ามันน่าจะหนีไปหมดแล้วน่าจะหนีไปแล้วล่ะ เพราะไม่เห็นละ มันน่าจะมากินปลา เมื่อวานมันน่าจะกลัวเราเราก็กลัวมันมันก็กลัวเราประมาณเนี้ยต่างคนต่างกลัวกัน ไปคนละทิศคนละทาง ใกล้หมดแล้วล่ะ ใกล้จะได้กลับละ เดี๋ยวต้องกวนนะกวนอีกรอบนึงเผื่อว่ามันจะมีปลา พวกปลาตัวใหญ่หลงเหลืออยู่ ก็ที่บอกอะว่าถ้าเราไม่เอามันไปอะมันก็จะตาย เพราะมันก็กลัวมันก็กลัวเราเนาะพูดถึงมันก็กลัวเรา เราก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็ไม่รู้ว่าเราจะมาช่วยมันได้ยังไง มันก็นึกว่าเราจะฆ่ามันนั่นแหละ มันก็เลย ไม่ออกมาให้เราเห็น นี่มันเป็นลิ้นโคลนอย่างเงี้ยมันปลามันก็เลยเนาะเข้าไปแอบได้มันก็เลยฝังตัวได้ แต่ว่ามันหมดยังไม่รู้ถ้าหมดแล้วจะได้กลับ เมื่อวานนี้พูดถึงโอ้โหตกใจมากเลยคือเราเข้าใจปะเราเอาขันน่ะขันตักปลา ขันเราจะตักปลาใช่ป่ะตักปลาแล้วมาใส่ในถังใช่ป่ะเพื่อจะเอาไปปล่อย พอตักขึ้นมาอุจ้าเอ๋แบบโอ้โห อยู่ที่มือเข้าใจป่ะความรู้สึกโหเราที่ทิ้ง โอ้ดีแล้วเมื่อกี้ออกมาเรานี่ทิ้งไงนี่เลย ทิ้งขันแทบไม่ทันเลย ดูที่อย่าดูสภาพมือนะทุกคนดูสภาพมือนะ ต้องเอาแบบนี้เลยนะ ไม่งั้น เราไม่รู้ว่าปลามันหนีป่ะ เพราะมันเป็นดินโคลน ครั้งแรกที่ทำตรงนี้จะทำคลองไส้ไก่นั่นแหละ แต่ไปไปมาเปลี่ยนใจแล้ว ก็เลยไม่ทำคลองเนี้ยพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็เลยเป็นร่องเนี้ยมันก็เลยเป็นน้ำแอ่งมันก็เลยเป็นหลุมตรงเนี้ย พอดีปลามันลงตรงนี้พอดีพอน้ำแห้งมันก็เลยลงตรงเนี้ย อุตส่าห์ว่าจะขังน้ำแบบ ขังน้ำนี่ไว้ให้นานๆเลยเพราะว่าจะให้หญ้ามันตายเนี่ยหญ้ามันดูหญ้าดู หญ้าเต็มไปหมดเลย กะจะขังน้ำไว้เนี่ยให้มันได้นานที่สุดอ่ะ เพื่อหญ้ามันจะได้ตาย เพราะที่ตรงนี้จะได้ทำอย่างอื่นได้มั่ง นอกจากบุกหญ้าเนี่ย มันเป็นดินโคลนอยู่นะ นี่ก็ได้พอสมควรเดี๋ยวจะลองไอ้นี่อีกรอบหนึ่งก่อน จะลองดูก่อนว่ามันมีอยู่ป่ะ ว่ามีปลาอยู่ป่ะ มันเป็นดินโคลนเนี่ยปลามันก็เลยซ่อนได้ ไอ้ตรงที่ข้างหน้าปีที่แล้วก็ไปจับปลาตรงนั้นอะตรงแค่หน้าทางอะ หน้าทางนั้นก็ปลาเยอะแต่รอบนี้สงสัยน้องชายมันไปเก็บเอาหมดแล้ว สงสัยน้ำเพราะตรงหน้าคลองมันก็แห้งเหมือนกัน เราไม่ได้เข้ามาที่สวนนานแล้วอะ ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วไม่ได้มาที่สวนไม่ได้ดูสวนนานแล้วด้วย ความที่หลายอย่างอ่ะ ก็เลยไม่ได้มาฝนตกบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้ รู้สึกฝนจะไม่ค่อยมีละ ก็เลยทีนี้พอน้ำแห้งก็ต้อง เข้าสวนบ่อยๆแล้วทีเนี้ย ไม่งั้น ต้นไม้ที่ปลูกไว้ ไอ้ ตรงสระโคคูสระนะเดี๋ยวมันตายหมด เราต้องมาดูมันละ หวังว่าเราคงจะเอาไปหมดแล้วนะ หวังว่าคงไม่ตายนะ เมื่อวานนี้โชคดีหน่อยนะที่ได้ไอ้นั่นไปลูกกุ้ง ไอ้ ดูดิ ดียังไง เหมือนข้าวเป็นคำเอาไปทำขนม เหนียวดีจัง ดินเหนียว แกน่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคภารกิจเราสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับละ เมื่อวานเอาตรงนี้แหละโอ้นี่มันลอยไอ้นั่นด้วย โอเคหมดละ เดี๋ยวเราไปเก็บตกตรงนี้กันเมื่อวานนี้ก็มาตรงนี้ด้วย ดูดิมันแห้งแล้วยัง จะต้อง ขุดต้นผัก ไปปลูกที่อื่นนะ ไม่งั้นตายหมด เอาละค่ะพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อต้องกลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ